สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิพามาลงสวนหย่อมน้อยๆยามมื้อแลงเนาะจ้า ยายแดงสิมาปลูกต้นไม้เพิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง เอาต้นบักม่วงออกแล้วมันก็บ่มีร่มเนาะจ้ะ ก็สิเอาต้นแก้วมาปลูกให้มันเป็นร่มเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นดอกชบาซ้อนเนาะจ้ะ สีส้มกับสีเหลืองเนาะค่ะ ค่ะดอกกุหลาบเราก็ บานใกล้สิโรยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้ก็บ่มีลมเลยเนาะจ้ะ ค่ะดอกทองอุไรยายแดงก็ตัดลงก็เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะก็ออกดอกอีกแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มสิค่ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิปลูกดอกแก้วใกล้ๆดอกโมกนี่เนาะจ้ะพี่น้องมันสิได้เป็นร่มเนาะค่ะ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมันก็พอสิได้บังแดดเนาะจ้ะพี่น้อง สามต้นยายแดงก็สิปลูกหม้องนี้เนาะจ้ะ ค่ะเราก็ไปลงมือปลูกกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เริ่มมืดแล้วเนาะจ้ะแต่บ่เป็นหยังเนาะเรามีไฟอยู่เนาะจ้ะ คำก่อนเนาะ มาทางนี้ เห็นบ่ พอดีเนาะ
เดี๋ยวจะฝนลงไหมบ่
โอ้ย เออนี่เขาไปห่มไป
ตอนหยาออกหา
ให้มันสูงสิล่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ปลูกอ้อมต้นนี้ ปึ๊บ เขาเจ้าเอานี่ตัวขี้เลื่อย มีบักพร้าวใส่ มีบักพร้าวอ่ะนี่หยัง มีบักพร้าวกิน น้ำมันไหลผ่านสะดวก เป็นพื้นที่พอดีเลย ต้องมาตัดใบมันประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็พอดีนั่นแหละ นี่มันน้อยครับท่าน ต้นใหญ่ สวยๆ ฟ้าก็สวย เนาะ มี มีกันโหดวะ
<laughs> อันนี้มันสูงอันนั้น
นี่มันมีต้นใหญ่ ค่ะยายแดงก็ปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ลมก็เริ่มพัดเย็นๆมาแล้วเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปลงสวนหย่อมปลูกต้นไม้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย